ดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ แก้วคนเดิม คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ เป็นเพียงการคำนวณคณิตศาสตร์นะคะ แนวทางของเรานะคะ พูดทุกวัน เขาบอกพูดทุกวันเลย <laughs> พูดทุกวันเลย มาสี่นอยนะคะ เมื่อวานสี่นอยนะ ผู้ใดได้แน่ล่ะ สี่นอยนะคะ วันนี้มาให้เร็ว ต่อไปจะให้เร็วแล้ว เผื่อใครชอบนะคะ อ่า เฉพาะกิจนะมาอยู่นะคะ กิจมาอะไร มาสามนะคะ มาสามแล้วก็มาวิน เห็นวินไหมนะคะ มา ในนี้ไม่มานะคะ อันนี้คือไม่มานะคะ แต่เขามาตรงนี้นะคะ มา ไม่ได้มาเจาะ ไม่ได้มาอะไร มาลุงวิ่งลูดค่ะ มาวิ่งลูดนะ วี ไอ พี วี ไอ พี มาอะไร มาหนึ่งเจ็ดค่ะ แล้วก็มา อ่ะ นะคะ นี่นะคะ สำหรับรอบที่ผ่านมานะคะ ทุกคน นี่คือสำหรับรอบที่ผ่านมานะ อ่ะ ถ้าใครเมื่อวานลงทั้งคลิปยาว แล้วก็ทั้งไลฟ์สดเลยนะทุกคน หนูว่าแล้วถ้ามีหนึ่งสามมันก็ต้องมีเจ็ดสามอะทุกคน แต่ว่าเรามีสามแล้วไง เราก็เลยแบบอะไรอย่างเงี้ย ฟันสามแล้วยังไงก็ได้นะคะ ฟันสามยังไงก็ได้เนาะ ประมาณนี้นะฮะ อ่า วันนี้ได้อะไรมาดูกันพี่น้อง แนวทางทุกแนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการตามให้มากๆเลยนะคะ ในการดูให้มากๆเลยนะคะ มีเข้ามีหลุดนะคะ ไม่เคยการันตีนะคะ ว่าจะมาในทุกรอบนะคะ สำหรับแนวทางของเรานะอ่าฮะ อืม นะ มา เอาหาพลอยก่อนเด้อ หนูลืม หนูขอโทษ ในกลุ่มหนูลงไปแล้วแหละ แต่ว่าในนี้ เดี๋ยวหนูหาก่อนนะ ลาวก็ทำเสร็จแล้ว นี่ถ้าใครอยากได้แบบนี้ในกลุ่ม ในกลุ่มมีนะคะ อืม วันนี้วันที่เจ็ดเนาะ โอเค วินห้าตัวแล้วก็จะมีวินสี่ตัวนะคะ สามถ้าใครไปสามกับสี่นะคะสามสองสามหกสามเก้าสี่ศูนย์สี่สามสี่เจ็ดสามสองสามหกสามเก้าสี่ศูนย์สี่สามสี่เจ็ดนะคะสามสองสามหกสามเก้าสี่ศูนย์สี่สามสี่เจ็ดนะ ถ้าใครไปนะคะถ้าใครไปนะ ถ้าใครไปนะคะ แต่เราไปวินทุกคน สามสี่ หนึ่งหกนะคะ สองหกอย่าลืมสองเก้า หนึ่งสอง ศูนย์ห้านะคะ สี่ห้า สี่ห้าแล้วอะไร อืม ศูนย์แปดศูนย์สาม นะคะ ไปตามสูตรของเรานะทุกคน สูตรก็จะมีเข้ามีหลุดเป็นปกติธรรมดาของเขานะคะทุกคนจะมาทุกรอบมันก็เป็นไปบ่ได้เด้อ ชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะแนวทางของเรานะแต่ก็เราก็มาให้ทุกวันนะคะ ให้ไปเป็นเวลานานมากแต่ช่วงนั้นเราให้แบบว่าแต่ลาวกับนอยเราทำเวลาไม่ได้เนาะเราแบบ ทิ้งไป นี่กลับมาให้ใหม่แล้วนะคะ ถ้าจะเบิ้ล ถ้าจะเบิ้ลนะทุกคน นี่นะ ทุกคน คือถ้าจะเบิ้ลอย่างนี้ก็สามสี่หนึ่งหกนี่แหละการสองหกกับหกหกให้หน่อยนะคะ <laughs> จริงๆนะ สามสามสี่สี่หนึ่งหนึ่งหกหกนะอันนี้การสองสองกับหกหกไว้แค่นั้นนะคะทุกคนนะคะนะคะ อุ้ย นี่นะคะ สำหรับหน่อยนะสำหรับหน่อยนะทุกคน มามามา หนูจะบอกว่าหนูจะเน้นอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว วันนี้เด่นนะคะ เด่นของวันศุกร์ก็คือสองกับห้า สองหนึ่งสองห้าสองแปดห้าหนึ่งห้าสี่ห้าแปดสองหนึ่งสองห้าสองแปดห้าหนึ่งห้าสี่ห้าแปดนะคะ สองหนึ่งสองห้าสองแปดห้าหนึ่งห้าสี่ห้าแปดนะคะ ไข่แตกใส่กระเป๋าเหรอ <laughs> หนูขีดไม่สวยอะนะคะนี่เลยนะคะ เน้นอะไรดีคะ เน้นอะไรดี เดี๋ยวดูดูก่อน นั่นแหละแล้ว นี่นะคะสำหรับ ตัวเน้นของเรานะคะนี่เลยนะคะ อืม ขีดเส้นใต้ไว้นี่ก็คือเน้นเลยนะคะทุกคน นี่ สี่นอยกิจพี่ปกติ วี ไอ พี นะคะทุกคนขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆปังๆนะคะผิดถูกอย่าว่ากันนะคะเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะ ที่ขีดเส้นใต้ไว้นี่คือ นะทุกคน นะนะนะ ประมาณนี้ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ